สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่หมอจะให้ไพ่เป็นคนเล่าเรื่องราวต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขา เรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวอะไร แล้วจะเป็นเรื่องราวของใคร เรามาดูกันก่อนนะคะว่าพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นพลังงานแบบไหน และพลังงานนี้มันใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าพลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณก็ไปกันต่อกับพี่หมอนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ฟังเพลินๆได้หรือจะเลื่อนไปดูคลิปอื่นก่อนได้นะคะ เรามาดูพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้กันก่อนนะคะ 6 ถ้วย The Empress 1 ถ้วย พลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ตอนนี้พี่หมอมองได้อยู่2สถานการณ์นะคะ คือ 1 คุณกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่มีคนเก่าในอดีตกลับเข้ามาในชีวิต ซึ่งเขาต้องการกลับมาขอโอกาสจากคุณ ต้องการกลับเข้ามาทำสิ่งดีๆให้กับคุณ ต้องการเข้ามา ให้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ กับ 2 คุณรอคอยคนในอดีตให้กลับมาในความสัมพันธ์ คุณยังรอคอยให้เขากลับมาแก้ไข รอคอยให้เขากลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ รอคอยให้เขากลับมามอบความรักที่ดีให้กับคุณ แต่คุณอยู่ในจุดที่ขอรอ แต่ไม่ take action อะไรแล้ว ไม่ทำอะไรแล้ว และระหว่างนี้คุณเลือกที่จะกลับมาดูแลตัวเอง พัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้เป็นคนที่ดีขึ้น ส่วนคนที่คนรักเก่ากลับมาแล้ว คุณยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ว่าจะให้เขากลับมาในความสัมพันธ์ไหม คุณยังขอดูสถานการณ์และดูสิ่งต่างๆรอบตัวหลังจากนี้ก่อน นี่คือพลังงานของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ต่อไปเราให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะว่าคุณกำลังจะเจอสถานการณ์อะไร และเรื่องราวเหล่านี้มันใช่เรื่องราวของคุณไหม เรามาดูกันนะคะ ขอสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ พี่ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างคะ 8 เหรียญ มีคนกำลังอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อยากกลับเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น อยากกลับมาทำทุกอย่างให้มันสามารถไปต่อได้ ในอดีตคุณกับเขาอาจจะเคยวางแผนร่วมกันมาในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะการใช้ชีวิต การท่องเที่ยว แผนการเดินทางต่างๆ ที่อยากมีเวลาดีๆร่วมกัน แต่ในตอนนี้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักไป คุณกับเขาอาจจะตัดจบเลิกลากันไปแล้ว หรืออาจจะ อยู่ในช่วงเว้นระยะห่างกัน ไม่มีการพูดคุยกัน แต่ในตอนนี้เขาคนนั้นกำลังอยากกลับเข้ามาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น อยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์จาก 8 เหรียญให้มันกลายเป็น 10 เหรียญ และเติมเต็มความรักความมั่นคงซึ่งกันและกันนะคะ The Magician เขาคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีศิลปะในการพูดจา บางครั้งเขาไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เขาแค่อยู่เฉยๆ มันก็มีคนเข้ามาหาเขา นี่ก็คือสาเหตุหนึ่งในหลายๆ ปัจจัยที่ทำให้คุณกับเขาต้องตัดจบเลิกลากันหรือมีปัญหากัน เพราะเขาไม่เคยรู้ตัวเลยว่าความ friendly ของเขา การมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีของเขา มันทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ เพราะหลายๆ ครั้งคุณก็รู้สึกและสัมผัสได้ว่าคนที่มาหาเขาหรือเข้ามาในชีวิตของเขา ต่างหวังผลประโยชน์จากตัวเขาหรือร่างกายของเขา แต่เขากลับให้ความ สัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆคนโดยไม่มีระยะห่างหรือไม่มีเส้นแบ่งในชีวิต หรือไม่มีเส้นแบ่งในความสัมพันธ์เลย มันเลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกายเหนื่อยใจ ทั้งๆที่บางครั้งคุณพยายามเข้าใจเขา พยายามเชื่อมั่นในความรักที่เขาบอกคุณ แต่เวลาคุณเห็นการกระทำที่มันไม่มีการแยกแยะ การกระทำที่มันดูไม่ให้ความชัดเจนหรือไม่ให้เกียรติคุณ คุณก็อดที่จะรู้สึกไม่ได้ จนในที่สุดคุณตัดสินใจเลิกลาและออกมาจากชีวิตของเขา ตอนที่คุณเดินออกมาเขายังไม่รู้ตัวนะคะว่าเพราะอะไร เขายังไม่รู้ว่าสาเหตุหลักๆมันคืออะไร เขายังไม่รู้ว่าความที่เขา friendly ความที่เขาอัธยาศัยไมตรีดี หรือไม่เคยมีขอบเขตในชีวิตให้ใครๆเลย มันทำให้คุณไม่พอใจ เขาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ใช้ชีวิตแบบมีความสุข ถึงจะมีความสงสัยในใจบ้างก็ตามว่า คุณโกรธเขาเรื่องอะไร คุณหายไปเพราะอะไร แล้วทำไมคุณถึงต้องเลิกลากับเขา แล้วทำไมการกระทำที่เขามีอัธยาศัยไมตรีดีกับคนอื่น มันก็แค่เพื่อน แค่คนรู้จัก เขาไม่ได้คิดอะไร เขาไม่ได้อยากสานสัมพันธ์กับใครนอกจากคุณ ทำไมคุณถึงไม่เข้าใจ ทำไมคุณต้องเก็บมาเป็นประเด็น ช่วงแรกๆเขายังรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็เลยใช้ชีวิตของตัวเองเหมือนที่เคยเป็น โดยที่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของคุณ 2ถ้วย แต่พอคุณเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้ว เขากลับรู้สึกว่า คุณคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขาต้องรักษาน้ำใจและทนุถนอม เขาเริ่มสังเกตและคิดทบทวนการกระทำของตัวเองย้อนหลังกลับไป หลายๆ ครั้งที่เขาไม่เคยให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคุณ คุณพยายามพูดพยายามบอก แต่เขามองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ มองว่ามันเป็นเรื่องเอาแต่ใจตัวเอง มองว่าเป็นการเรียกร้อง แต่ในตอนนี้เขากลับรู้สึกว่าเขาผิดจริงๆที่เขาไม่เคยมีสถานะที่ชัดเจน หรือว่าไม่มีขอบเขตที่ชัดเจนให้กับคนอื่นที่เข้ามา เขาเลยรู้สึกว่าเขาต้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้ได้คนที่เขารักกลับไป เขารู้ตัวแล้วนะคะว่าในตอนนี้เขารักคุณ 6 เหรียญ เขาอยากกลับมาขอโอกาสคุณ หลังจากนี้เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อขอโอกาสจากคุณอีกครั้ง และเขาค่อนข้างมั่นใจมากว่าคุณจะให้โอกาสกับเขา คุณจะให้โอกาสเขาได้แก้ไขได้แก้ตัวและปรับปรุงตัว พี่หมอมองว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ The Wheel ตอนนี้เขากำลังมองหา ผู้หญิงคนนี้กำลังมองอยู่นะคะ เขากำลังมองหาช่องทาง มองหาจังหวะเวลาที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เขามองว่าเขาควรจะเข้ามาช่วงเวลาไหนที่จะทำให้คุณไม่โกรธเขา หรือไม่ผลักไสไล่ส่งเขาไป เขากำลังหาจังหวะเวลาที่ดีเพื่อเข้ามาหาคุณอีกครั้ง The High Priestess สิ่งอะไรที่มันค้างคาใจคุณ หรือสิ่งอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกไม่พอใจ การกลับมาในครั้งนี้เขาจะแก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้น เขาจะทำให้ปมในใจคุณหายไป เขาจะทำให้คุณสิ่งที่คุณค้างคาใจมันลบเลือนออกจากความคิดของคุณ เขาจะพิสูจน์ตัวเอง จะทำตัวเองให้มีคุณค่าและมีความชัดเจนต่อคุณนะคะ เด็กถือเหรียญ ตอนนี้เขามั่นใจและมั่นคงกับความรู้สึกของตัวเองแล้ว เขากำลังมองเหรียญที่อยู่ในมือ ซึ่งก็คือคุณ คุณคือสิ่งล้ำค่าที่เขาต้องทนุถนอม ในอดีตเขาอาจจะเคยละเลย แต่ตอนนี้เขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ เริ่มต้นดูแลรักษาคุณ และพาคุณเดินไปสู่จุดหมายด้วยกัน เขาจะไม่ปล่อยมือจากคุณอีก จะไม่ยอมปล่อยสิ่งล้ำค่าในมือของเขาให้หลุดลอยไปค่ะ เด็กถือเหรียญ ถ้าในอดีตเขาเคยให้ความรักที่ไม่สม่ำเสมอ หรือให้ความรักที่ไม่ชัดเจนกับคุณ การกลับมาครั้งนี้เขาจะเริ่มต้นทำทุกอย่างตั้งแต่หนึ่ง ตั้งแต่ศูนย์ เพื่อให้คุณกลับมาเชื่อใจในความรักที่เขามีให้ เขาจะหยิบยื่นความรักที่สม่ำเสมอให้กับคุณ และจะทำให้คุณเห็นว่าเขาไม่เคยมองใครนอกจากคุณ นี่คือสิ่งที่เขาอยากทำให้คุณนะคะ และ5ดาบ เขาต้องการที่จะกลับเข้ามาเคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหาและปรับความเข้าใจกับคุณจริงๆ เขาอยากกลับมาเป็นคนที่ดีเพื่อคุณ อยากกลับมาทำให้คุณกับเขาได้ไปต่อได้ ส่วนไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่9ไม้เท้า ตอนนี้เขากำลังรอจังหวะและโอกาสจริงๆนะคะ รอจังหวะและโอกาสที่จะกลับเข้ามา หาโอกาสที่จะเข้ามาทำให้คุณยอมเปิดใจให้กับเขาอีกครั้ง ช่วงเวลาที่พี่หมอมองเห็นที่มีโอกาสที่เขาจะกลับมา คือภายใน1เดือนนับจากนี้หรือภายในเดือนสิงหาคม มีโอกาสที่เขาคนนี้จะติดต่อคุณมานะคะ แต่ช้าที่สุดไม่เกินเดือนกันยายน เขาจะติดต่อคุณมาเพื่อขอปรับความเข้าใจ และขอกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าถ้าณวันนี้เขาบอกอะไรคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้คะ เรียนรู้เขาอยากบอกคุณว่าให้คุณเปิดโอกาสกลับมาเรียนรู้กันและกันอีกครั้ง เขาอยากให้คุณกลับมาเรียนรู้เขา เขาก็จะทำความเข้าใจกับคุณให้มากขึ้น จะปรับตัว ปรับปรุงตัว และเข้าใจความเป็นคุณ และเรียนรู้ความเป็นคุณให้มากขึ้น ขอให้คุณเปิดโอกาสเปิดใจให้เขาอีกครั้ง แล้วเขาจะงดเว้นการใช้อารมณ์ เขาจะใช้เหตุผลมากขึ้น ถ้าในอดีตเขาเคยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล หลังจากนี้เขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลมากขึ้น จะไม่ใช้อารมณ์กับคุณ จะไม่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดและเสียใจอีก กลยุทธ์เขากำลังวางแผนจริงๆนะคะ ที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ตอนนี้เขากำลังรอจังหวะและเวลาและโอกาสที่จะเข้ามาพูดคุยกับคุณ คุณเตรียมรับมือกับการเข้ามาของเขาได้เลยนะคะ ข้ามอุปสรรค เขาจะทำทุกอย่างให้คุณกลับมาเชื่อใจ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้อุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหายไป และเขาจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะคะ และเขาจะกลับมาดูแลคุณ กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้มั่นคง ให้ไปสู่การเป็นครอบครัวและดูแลซึ่งกันและกันไปตราบลมหายใจสุดท้ายของเขาและคุณ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ 80-100% นะคะ ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% ค่ะ 6 ถ้วย ชาวธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก 9 ดาบ ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม Temperance ราศีธนู ชาวธาตุลม ราศีเมถุน ตุล กุม คนที่เกิดวันที่ 6 16 26 คนที่เกิดวันที่ 9 19 29 คนที่เกิดวันที่ 14 24 คนที่เกิดวันที่ 3 13 23 ถ้าใครมีธาตุและราศีดังต่อไปนี้ คลิปนี้มีโอกาสเป็นของคุณ 80-100% นะคะ และพี่หมอรบกวนฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นค่าครูให้พี่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ